โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งวันที่ สาม กรกฎาคม นับเขาดาวเหลืออีกเพียงแค่ สาม วัน มรสุมสู้รบหาเสียงแข่งขันแย่งชิงความได้เปรียบเสียเปรียบ ยิ่งเข้มข้นรุนแรง ดุเดือดถึงเลือดเนื้อ ประเทศไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งอย่างเต็มตัว และกำลังจับตามองว่าผู้ใดหรือพรรคการเมืองใดจะเข้ามากุมอำนาจบริหารประเทศ นโยบายหาเสียงของแต่ละพรรคก็เต็มไปด้วยคำมั่นสัญญาต่างๆ ที่รู้สึกว่าจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น จึงต้องมาวิเคราะห์กันว่าจริงหรือไม่ มองในภาพรวมที่แต่ละพรรคเสนอนโยบายนั้น ต้องใช้งบประมาณมหาศาล นโยบายหาเสียงของพรรคการเมือง จะให้เด็กเรียนฟรี ชัวร์หรือมั่วนิ่ม การให้สัญญาว่าจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปี หรือวันละ สามร้อย บาทนั้น พวกนายทุนจะยอมหรือ ทางออกของการเมืองเน่าๆ
ถือว่าเป็นเหมือนกับเริ่มสตาร์ทที่ดีนะคะเป็นจุด
ต้องเดินไปทางไหน หาคำตอบได้ในรายการสู้เพื่อบ้านเมือง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพฤหัส ซึ่งปกติท่านจะได้ฟังมุมมองของท่านพลเอกปณวิทย์เก่งเรียน ซึ่งในวันนี้ท่านก็ได้นำเรื่องราวให้กับท่าน อดีตรองผู้ว่าการการสื่อสารในประเทศไทยนะครับท่านธรรมนูญจุลมณีโชติมาช่วยให้มุมมอง เพิ่มเติมนะครับสวัสดีครับท่านครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งก็ท่านรู้จักดีอยู่แล้วนะครับเป็นนักกฎหมายระหว่างประเทศอาจารย์ธนบูลจิรานุวัฒน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือวันนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนก็ได้มีหัวข้อประเด็นเข้ามาสอบถามไม่ว่าจะเป็นเรื่อง กรณีมีการจัดตั้งรัฐบาล กันเรียบร้อยแล้วในกรณีของรัฐบาล ที่เป็นกรณีไปตั้งกันที่บรูไน แต่ขณะเดียวกันก็มีเรื่องของปัญหาน้ำท่วม ซึ่งเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนมีผลกระทบในช่วง หน้าฝนแล้วก็มีอยู่อย่างต่อเนื่องมาตรการต่างๆที่ออกมา ก็ยังไม่เด่นชัดและขณะเดียวกันเราก็ต้องรีบไปเลือกตั้ง ในช่วงวันอาทิตย์นี้ ปัญหาที่คาราคาซังที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนก็ยังไม่รับการแก้ไขและหลายคนก็ยังรู้สึกเป็นห่วงว่ามาตรการความเดือดร้อนก็ยังมีอยู่ แล้วไปเลือกตั้งมาจะแก้ปัญหาความเดือดร้อนได้หรือไม่ก็เป็นประเด็นที่น่าจะได้มีการพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คิดว่าในเรื่องของ ปัญหาน้ำท่วมของพี่น้องประชาชนที่ ได้มีอยู่ในขณะนี้ท่านท่านธรรมนูญท่านมองกรณีของปัญหาที่เกิดขึ้นว่ารัฐบาลรักษาการและมาตรการต่างๆของหน่วยงานรัฐเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก่อนอื่นก็คงเรียนว่าในหลวงทรงเป็นห่วงประชาชนอย่างยิ่งในเรื่องปัญหาน้ำท่วมทางภาคเหนือนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านทรง มอบให้ผู้แทนพระองค์นะฮะนำสิ่งของไปมอบกับประชาชนนะครับทางภาคเหนือรวมทั้งพระบรมโอสาธิราชสมเด็จพระเทพแล้วก็พระองค์โสมสวลีเหล่าท่านทั้งทั้งหลายเหล่านี้ท่านเหล่านี้ได้ได้ส่งตัวแทนของพระองค์ไปนำสิ่งของไปมอบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ในภาคเหนืออย่างมากมายนะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องมองว่ารัฐบาลรักษาการตอนนี้ทำอะไรบ้าง
ครับ
นะครับเราก็ไม่ค่อยได้ยินอะไรเท่าไหร่ออกมาใช่ไหมครับว่าได้ช่วยเหลือประชาชนเดือดร้อนอย่างไรบ้างซึ่งเป็นเรื่องตามจริงถึงแม้ท่านจะรักษาการท่านก็ต้องทำหน้าที่เป็นรัฐบาลใช่ไหมครับดูแล
ครับ
ทุกสุขของประชาชนไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนเดือดร้อนก็ต้องแก้ไขหน่วยงานที่เป็นองค์กรของรัฐซึ่งมีหน้าที่โดยโดยตรงอยู่แล้วไม่ว่าการเมืองจะเข้ามาเมื่อไหร่ใครที่ไหนท่านต้องมีภารกิจในเรื่องบรรเทาความเดือดร้อนเช่นกรมบรรเทาสาธารณภัยก็ดีนะครับหน่วยงาน ทั่วทุกจังหวัดจะต้องดำเนินการช่วยเหลือประชาชนให้ทันท่วงทีจาก หนักก็ให้เบาจากเบาก็เหลือเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเราก็มานั่งมองคิดว่าเอ๊ะกรณีน้ำท่วมแต่ละภาคเนี่ย มันมีเป็นประจำใช่ไหมครับแล้วก็ท่วมซ้ำซากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบนี้ได้มีการวางแผนป้องกันสิ่งเหล่านี้บ้างไหมครับ นะครับตามความจริงแล้วเนี่ยน้ำมันก็จะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำตามความลาดเอียงของพื้นดินหรือตามที่เราเรียกภาษาในทางภูมิศาสตร์ว่า contour line ของ พื้นดินเหล่านี้นะครับเราได้เคยคิดที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำหรือสระเก็บน้ำอะไรต่างๆไว้บ้างไหมเพื่อรองรับสิ่งเหล่านี้ไว้ใช้อุปโภคบริโภคใช้ทำมาหากินในเรื่องกสิกรรมชาวนาต่างๆเป็นหย่อมๆทั่วประเทศนะถ้ายังไม่ทำอะไรวางแผนดีๆก็คงจะต้องรีบดำเนินการเสียนะครับเพราะว่ามันท่วมอยู่แล้วท่วมอยู่เล่าแล้วก็ไม่มีทางที่จะแก้ไขปีแล้วปีเล่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งต้องขอให้กรมชลประทานและสภาพัฒน์เนี่ยผู้วางแผนเป็นสมองของชาติเนี่ยนะครับดำเนินการเตรียมการเหล่านี้และแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบรับรู้ได้ว่าเมื่อเหตุเกิดที่นี้ควรจะทำเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่คือต้องมีวางเป็นระบบนะครับว่าเป็นอย่างนี้จะทำอย่างไรแล้วเราได้มีการสร้างอ่างเก็บหนอน้ำที่ไหนเป็นยังไงบ้างส่วนพระองค์ท่านก็ได้มีการโครงการพระราชดำริมากมายที่รองรับแต่ว่าขณะเดียวกันหน่วยงานของรัฐหรือรัฐบาลซึ่งเป็นองค์กรหลักเนี่ยต้องเป็นหลักไม่ใช่ว่าต้องอาศัยพระองค์ตลอดเวลาท่านทรงเหน็ดเหนื่อยมามากพอสมควรและทั้งทั้ง
ครับ
หกสิบแปดสิบพรรษาของท่านเนี่ยท่านเหนื่อยเยอะแยะแล้วทำมาทั้งนานพวกเราซึ่งเป็นประชาชนของพระองค์ท่านนี่ก็ต้องมีความคิดที่จะต้องหาทางแก้ไขเตรียมป้องกันไว้แต่เนิ่นๆไม่ใช่รอให้มีปัญหาเกิดขึ้นก่อนแล้วมาช่วยแก้ไขนั่นเป็นสิ่งซึ่งคิดว่าไม่ฉลาดเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็สิ่งเหล่านี้ก็ต้องฝากเอาไว้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดำเนินการในส่วนสิ่งเหล่านี้นะครับในเรื่องประเด็นเรื่องน้ำท่วมสิ่งต่างๆก็
จริงๆเรื่องเรื่องภัยพิบัติต่างๆเนี่ยถ้าพูดถึงในแง่ของกลไกหลักในการปฏิบัติเนี่ย คือหน้าฝนก็ต้องมีน้ำท่วม
ใช่ครับ
หน้าหนาวก็มีภัยแล้งหน้าแล้งก็มีการขาดแคลนน้ำมันแทบจะเป็น
ครับ ครับ
ปัญหาที่เป็นปกติที่มันเกิดขึ้นอยู่
ครับ
ที่ท่านหมายนี่หมายถึงว่ามันควรจะมีมาตรการที่ประชาชนสามารถรู้ได้ว่าเมื่อเกิดสิ่งนี้ขึ้นมันต้องมีอะไรหนึ่งสองสามสี่เป็นแผนปฏิบัติการใช่ไหมครับ
ถูกครับ ถูกต้องเลยครับต้องเตรียมการรองรับไม่ใช่รอให้เกิดมาแก้ไขเราต้องป้องกันนะครับ
ครับ
ว่าก่อนว่าจะทำอย่างไรเรามีอย่างนี้เพราะฉะนั้นขั้นตอนระเบียบหรือวิธีปฏิบัติหรือคู่มือการทำงานจะต้องบอกเมื่อเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาจะต้องปฏิบัติได้หนึ่ง สอง สาม สี่
ครับ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจะทำในหน่วยงานอะไรต่างๆต้องรีบดำเนินการทันทีไม่ต้องมารอสั่งอีกแล้วเพราะว่าเป็นภารกิจของท่านตามหน้าที่ความรับผิดชอบของกรมหน่วยต่างๆของของประเทศชาติอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับแล้วแล้วเห็นนักการเมืองเขาไปยืนกันทั้งประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ก็ไปยืนแช่น้ำคุณคุณยิ่งลักษณ์เพื่อไทยก็ไปยืนแช่น้ำเนี่ย ท่านท่านมองเรื่องเรื่องการไปดำเนินการนี้
ผมผมคิดแล้วดูมันอนาถเหลือเกินนะครับไปสร้างภาพแทนที่จะหาทางช่วยเหลือบรรเทาจะทำไงจึงให้น้ำมันไหลได้รวดเร็วขึ้นทำแห้งเร็วขึ้นอะไรต่างๆนะกลับกำไปเดินแช่น้ำสร้างภาพเนี่ยมันได้อะไรครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมคิดว่ามันมันผิดแล้วครับความคิดตรงนี้มันคงจะต้องเริ่มกันใหม่นะครับต้องมีวุฒิภาวะสูงพอสมควรนะครับแล้วจะช่วยเขาได้อย่างไรรวดเร็วอย่างไร
ครับ
ความความจำเป็นเหล่านี้จะแห้งหรือจะแล้งในกี่วันต้องมีเป้าหมายหมดเลยและของที่นำไปส่งช่วยเหลือเขานี่อะไรมั่งตรงไหนทั่วถึงหรือไม่เหมือนอย่างคราวที่แล้วคงจำได้นะครับ
ครับ
คนที่อยู่ไกลๆออกไปไม่ทั่วถึงเลยครับแจกกันอยู่ตรงข้างหน้านะครับอยู่ตรงเนี้ยสร้างภาพถ่ายรูปกันอยู่ตลอดเวลา
ครับ
มันซ้ำซากจริงๆมันน่าเบื่อไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็จะนำไปสู่เรื่องเรื่องที่เราจะตามมาเร็วๆนี้คือในเรื่องพระบรมราโชวาทในเรื่องการปกครองบ้านเมืองถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ที่เราจะเลือกตั้งกันในเร็วๆวันนี้คือวันอาทิตย์นี้นะครับที่สามเนี่ยนะครับ
อัน อันนี้คือภาพที่ครับ
อันนี้ภาพที่ ที่จะเห็นได้ว่าเขาสร้างภาพกันยังไงแล้วมันได้ประโยชน์อะไรกับประชาชนครับ นะครับก็ต้องไปนั่งดูสิครับว่ามันเกิดอะไรกับประโยชน์กับประชาชนบ้างในสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ
งบประมาณที่เตรียมไว้สำหรับช่วยเหลือประชาชนเป็นยังไงครับได้ดำเนินการสู่ช่วยเหลือประชาชนสร้างบรรเทาความเดือดร้อนได้แค่ไหนมีแล้วหรือยังถึงไหนบ้างไม่ทราบว่าได้แต่สร้างภาพกันแข่งขันกันสร้างภาพเพื่อจะมีการเลือกตั้งนั่นก็ต้องฝากประชาชนนะครับว่าท่านจะต้องคิดดูนะครับ
ครับ
ว่า ในเรื่องพระราโชวาทในเรื่องการปกครองบ้านเมืองนี่ทำอย่างไรท่านได้ทรง แจ้งพวกเรามาแล้วให้โอวาทพวกเรามาแล้วหลายสิบปีว่าส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจ แล้วไม่ส่งเสริมคนไม่ดีให้มีอำนาจทั้งนี้เพื่อจะ ให้คนดีเนี่ยช่วยปกครองบ้านเมืองช่วยสร้างความเจริญให้แก่บ้านเมืองนะครับเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องใช้สติพิจารณาเราเลือกบุคคลดีที่จะอาสาไปช่วยเราดูแลบริหารบ้านเมืองในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมที่ที่ถึงนี้นะครับ
ครับ ครับทีนี้ทีนี้อยากเรียนถามท่านอาจารย์ธนบูรณ์ว่ากรณีที่มีผู้ที่ ประสบความเดือดร้อนกรณีน้ำท่วมเนี่ย แล้วก็มีผู้สมัครที่กำลังจะเข้าไปเป็นนักการเมืองเนี่ยไปยืนชี้ เอ่อยืนชี้แล้วก็พรรคพวกก็ช่วยกันยืนชี้ คือคืออยากจะมองฟังมุมมองอีกด้านหนึ่งของในต่างประเทศเนี่ยว่า ระหว่างการแก้ปัญหากับการหาเสียงสร้างคะแนนนิยมเนี่ยเวลามันไปเนี่ยมันเรื่องเดียวกันไหมแล้วเขาทำกันยังไงครับตรงนี้
ถ้าถ้าเป็นเรื่องอย่างนี้ถ้าเกิดที่เอาไม่ต้องไปไกลนะ
ครับ ครับ
ในอิสราเอลเนี่ย อิสราเอลเวลานั้นก็มีฝนตกนะ
ครับ
มีน้ำถึงไม่ถึงขนาดท่วมนองเหมือนบ้านเราเนี่ยนะ แต่อิสราเอลเขาวางท่อเป็นโครงข่ายไปทั่วประเทศเลย แล้วก็ไปมีที่เก็บด้วยนะ
ครับ ก็คือวางท่อในช่วงในช่วงที่มีน้ำครับ
ท่อระบาย นะ
ครับ
เพราะว่าของเขามันกึ่งทะเลทรายและกึ่งเมดิเตอร์เรเนียนก็มีฝนตก
ครับ
แล้วทำไมอิสราเอลเวลาหน้าฝนเนี่ยไม่เห็นมันท่วมอ่ะ
เขาทะเลทรายเลยไม่ท่วมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ ของเขาเป็นกึ่งทะเลทรายแล้วก็เป็นบรรยากาศอากาศแบบภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน
คือมีอากาศทางไอทะเลเข้ามาด้วยครับ
อ่า เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาได้รับฝนเนี่ยเขาจะมีที่เก็บ จากที่เก็บเนี่ยเขาก็จะมีโครงข่ายเป็นสายใยเหมือนใยแมลงมุมเลยไปทั่วประเทศ
ครับ นั้นการการวางแผนก็คือเมื่อมีน้ำจะไปเก็บยังไง กระบวนการเก็บรักษาจะเป็นยังไงการจะเอามาใช้ใหม่ในกรณีที่เกิดภัยแล้งจะทำยังไงเขาก็จะมีขั้นตอนการวางแผน
เป็นยังไงฮะ ฮะ ทำไงเขามี มีหมด ของเขามีหมด
ครับ
เวลานี้ไม่ต้องดูอิสราเอลไปให้ไกลอีกนิดหนึ่งไปที่บราซิล
ครับ
เวลานี้บราซิลเนี่ยมีการสร้างตึกสูง แต่ในตึกสูงเนี่ยรัฐบาลบังคับว่าคุณจะต้องมีที่เก็บน้ำฝน
ครับ
ปลูกต้นไม้บนนั้นได้บนตึกสูง
เป็นข้อเป็นข้อบัญญัติของของเมืองเลย
ต้นไม้ใหญ่ ของเมืองเมืองเรีโอเลย
ครับ
เนี่ยคือเวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็ไหลออกจากตึกไป
ครับ
แล้วมันก็ไปท่วมชาวบ้าน บราซิลนี่ประสบปัญหานี้เพราะว่า เนื่องจากตัดป่าอเมซอน เพราะฉะนั้นเวลานี้รัฐบาลบราซิลจึงแก้ ด้วยวิธีการว่าคุณสร้างตึกสูงได้ผมให้คุณสร้างแต่คุณจะต้องเก็บกักเก็บน้ำฝนเป็นปริมาตรเท่าไหร่
ครับ
ให้ใช้กับตึกคุณได้เกือบทั้งปี
ก็คือเขียนเป็นข้อบัญญัติเพื่อให้แต่ละตึกเนี่ยดูดซับน้ำไว้จำนวนหนึ่ง
ใช่
ครับ
แล้วไม่ต้องไปพึ่งน้ำประปาจากรัฐเอาน้ำฝนนั่นแหละมาใช้
แล้วอย่างกรณีของของญี่ปุ่นที่ประสบ สึนามินี่เขาทำยังไงครับ
ไอ้สึนามิมันมันบังคับไม่ได้หรอกฮะ
คือเวลาประสบภัยพิบัติเนี่ยทีมบริหารจากฝ่ายการเมืองเนี่ยเข้าไปดำเนินการ
เขาก็เข้าไปแก้ไขทันที จะเห็นได้ว่าจะมีวิศวกรทีมหนึ่งเนี่ยร้อยกว่าคน
ครับ
โรงไฟฟ้าแก๊ส ไอ้จากปรมาณูรั่ว
ครับ
มันเข้าไปสละชีวิตมันเลยนะ แล้วมันก็แก้จนเกือบจะจบแล้วเนี่ย
แล้วผมไม่แน่ใจว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีนักการเมืองไปยืนชี้นิ้วที่
ไม่มีฮะไม่มี
ไม่มีไม่มี
เที่ยวนี้มันยืนชี้นิ้วไอ้ไอ้ไอ้คนที่คุมโรงงานปรมาณู
ครับ
จะเอาออกด้วย
ครับ
เนี่ย
ครับ คือทุกอย่างเนี่ยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวินัย
มีผู้รับผิดชอบก็มี
เห็นไหมครับเขามีวินัยอย่างดีนะถ้าเป็นบ้านเราผมว่าโกลาหลกันน่าดูปล้นเปล้นร้านค้ากันอุตลุดนะครับในช่วงนั้นของเขาไม่มียังยืนเข้าคิวกันนะครับเห็นไหมความมีวินัยของเขาขั้นตอนเขามีได้ฝึกสอนมาตั้งแต่เล็กๆจนทั้ง
ครับ
ถึงถึงใหญ่เลย
เติบโต นะครับจนทั้งโตเลยนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นรุ่นผมเนี่ยคือรุ่นที่ได้รับการสอนก่อนเพราะเป็นเด็กรุ่นสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
ครับ
จะได้
แสดงว่าของเขานี่มีการกำหนดแผนเป็นแม่บทแล้วก็เอาแม่บทเนี่ยไปศึกษาอบรม
ใช่
แล้วก็ฝึกปฏิบัติจนถึงขนาดที่เขาเกิดวินัยแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับมันต้อง
ใช่
ใช่ไหมครับ
มีแผนแม่บททุกด้านนะครับ
ถ้าใครไปไปญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นได้ว่าข้างเตียงเรา จะมี
แฮนด์บุ๊กเอาไปฉาย
ไฟฉาย
ไม่ใช่ครับ
ครับ
แล้วจะมีช่องอยู่ช่องหนึ่งอยู่ตรงหัวเตียง ไอ้นั่นนะมันใช้สำหรับเวลา เกิดแผ่นดินไหวนะ
ครับ
คุณจะต้องลงที่ช่องนั้นแล้วก็พร้อมด้วยไฟฉายนั้น
ที่หัวเตียงจะเป็นช่องที่สามารถลงไปได้ใช่ไหม
ลงไปได้เลยมันเป็นท่อเลยลงไปถึงพื้นเลย คุณจะอยู่ตึกสูงขนาดไหนนี่ก็ลงถึงพื้นเลยไปตามท่อ แล้วก็มีไฟฉายส่องให้
อืม
เขาเตรียมถึงขนาดนั้น
ครับ
แล้วเวลานอนโรงแรมญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเป็นโรงแรมทันสมัยนี่เราจะไม่กลัวอะไรเลยมันจะมีไอ้ผู้หญิงมาบอกเลยว่านี่นะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้น
ต้องทำอย่างนี้นะ แล้วก็จะมี ผังเขียน มี ข้อความบอกบนโต๊ะเรา เป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่น
มีการเตือนภัยเกือบแทบจะทุกขั้นตอนที่เราเราไปไหนก็จะเจอมองเห็นตลอดครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นจึงเป็นคนที่มีระเบียบสูง
แต่นี่พอมาทางทางทางอเมริกาเจอ พายุทอร์นาโดเข้าไปอย่างเงี้ย
ฮะ
ทางทางนักการเมืองของแคนาดามีไหมครับมาชี้ว่าทอร์นาโดจะต้องมาทางไหน
ของอเมริกา
ยังไง ครับ